สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์ทำโจทย์ nodejs โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาทำโจทย์ในลำดับที่ ศูนย์ศูนย์สามเก้า ในโจทย์ที่มีชื่อว่าอาหารโอชา Food ก็จะเริ่มกันที่การอ่านโจทย์นะครับ ในพระราชวังแห่งหนึ่ง พ่อครัวสามารถทำอาหารได้ n ชนิดที่แตกต่างกัน อาหารเหล่านี้อยู่ในเซต F เท่ากับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง เอฟ เอ็น ซึ่งในการถวายอาหารแก่เจ้าชายซึ่งกินจุมาก พ่อครัวจะถวายอาหาร หนึ่ง ชนิดต่อ หนึ่ง ชั่วโมง และจะถวายจนครบ n ชนิด <laughs> นี่โห นี่ถ้าเกิดมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่คือกินกันทั้งวันเลยใช่ไหม นอกจากนั้นในการถวายอาหารนี้ พ่อครัวมีกลุ่มของอาหารที่ต้องห้ามไม่ให้ถวายเป็นลำดับแรก M ชนิด โดยกำหนดให้อาหารต้องห้ามทั้งหมดอยู่ในเซต P เป็นสับเซตของ F นะครับ โจทย์จงเขียนโปรแกรมแสดงลำดับทั้งหมดของการถวายอาหาร n ชนิดที่เป็นไปได้ ข้อมูลนำเข้า บรรทัดแรกเป็นจำนวนชนิดอาหาร n โดยที่ n จะอยู่ในระหว่าง สอง แล้วก็จะไม่เกิน แปด นะครับ บรรทัดที่สอง เป็นจำนวนชนิดอาหารต้องห้าม m โดยที่ m เนี่ยจะมากกว่า สอง แล้วก็จะไม่เกินค่า n ของบรรทัดแรก บรรทัดที่สามเนี่ยแสดงชนิดของอาหารต้องห้ามที่ไม่ให้ถวายเป็นลำดับแรก โดยแสดงเป็นตัวเลขจำนวนเต็มบวก m ตัว อ่า โดยมีช่องว่างคั่นอยู่ระหว่างตัวเลขนะครับ ข้อมูลส่งออกมีหลายบรรทัดให้แสดงลำดับที่เป็นไปได้ทั้งหมด โดยใช้หนึ่งบรรทัดในการแสดงลำดับของอาหารหนึ่งลำดับ ลำดับของอาหารจะเป็นตัวเลขจำนวนเต็มบวกระหว่าง หนึ่ง ถึง n ที่มีช่องว่างคั่นอยู่ระหว่างตัวเลข สำหรับการเรียงก่อนหลังของลำดับอาหารให้เรียงตามลำดับ Dictionary จากน้อยไปมาก ซึ่งจะเปรียบเทียบกันโดยใช้เลขหลักซ้ายสุดที่ไม่เหมือนกัน โอเคนะครับ อ่านแล้วก็งงๆดีนะ <laughs> ทีนี้มาดูตัวอย่างกันดีกว่า ก็คืออันนี้มันจะเป็นจำนวนชนิดอาหารทั้งหมดนะครับ ก็คือ F นั่นแหละ ทีนี้ใส่เลขสี่เข้าไปเนี่ย ทีนี้โจทย์ก็บอกว่ามันจะห้ามไม่ให้มีอาหารบางชนิดนะครับ เสิร์ฟเป็นลำดับแรก อันนี้เขาเขียนว่ามีอยู่ สาม ชนิดนะครับ ก็คือ P ที่เป็น subset ของ F เนี่ยตัวนี้นะครับ เป็นอาหารต้องห้าม เราจะไม่เสิร์ฟเป็นลำดับแรก มีอะไรบ้าง ก็คือจะมีอาหาร หนึ่ง อาหาร สอง อาหาร สาม นะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรา output ออกมาปุ๊บเนี่ย ก็เลยจะต้องเอา สี่ เนี่ยขึ้นมาเสิร์ฟก่อนนะครับ เพราะว่า สี่ เนี่ยเสิร์ฟได้อันดับแรกได้ แต่ว่า หนึ่ง สอง สาม เนี่ยห้ามเสิร์ฟเป็นลำดับแรก เพราะฉะนั้นก็จะเรียงเป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง หนึ่ง สาม อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มันจะเริ่มแบบคุ้นๆและอ่ะมันเหมือนการเรียงสับเปลี่ยนเนาะ แล้วก็อันนี้คล้ายๆกันนะครับ มีอาหารอยู่ สี่ ชนิด แต่ว่ามีอาหารต้องห้ามเนี่ยสอง สองชนิดนะครับ โดยมีอันที่เป็น สาม และ สอง ดังนั้นเลขหนึ่งเนี่ยถือว่าเสิร์ฟก่อนได้ ก็เลยเอา หนึ่ง ขึ้นมาเรียงก่อน ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ สาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเรื่อยๆนะครับ จนมันมาจบที่ สี่ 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 นี้ อันนี้จะเห็นว่าเอออันเนี้ยมันเหมือนเหมือนกับอันนี้นะ คล้ายๆกันใช่ไหมฮะ แต่ว่าสิ่งที่ห้ามเสิร์ฟก่อนคือ สาม กับ สอง ดังนั้นเราจะเห็นว่ามันจะไม่มีเลข สอง กับเลข สาม ขึ้นมาเลยนะครับ อ่าโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเขียนโค้ดกันยังไงนะครับ อ่าโอเค ก็อย่างแรกเลยเนี่ย เหมือนกับว่าเราเนี่ยจะต้องทำสิ่งที่เป็น permutation นะครับ ก็คือการเอามาเรียงสลับสับเปลี่ยนกัน ซึ่งในกรณีนี้สมมุติว่าเรามีอาหารอยู่ สมมุติผมให้เป็น f แล้วกันนะครับ มีอาหารอยู่ใน array นะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็คือมาจากอะไร มาจากเลข สี่ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ใน f เนี่ย มันจะมีอาหารที่เป็นอาหารต้องห้ามไม่ให้เสิร์ฟก่อน มีอะไรบ้างครับ สมมุติว่าให้เป็น p แล้วกัน ก็จะเป็น อ่า หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะครับ ที่ว่าห้ามเสิร์ฟก่อน ส่วนไอ้ค่าเลขสามเนี่ย ณ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะ คือตอนนี้จะทำให้ดูก่อนว่า เออ มีอาหารต้องห้ามอยู่นะครับ อันนี้ก็คือห้ามเสิร์ฟก่อน อ่า ส่วนนี้ก็คืออาหารทั้งหมด อ่ะ มันจะเป็นทรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราได้อาหารทั้งหมดแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมาทำก่อนเลยก็คือการทำ permutation เนาะ ซึ่งผมก็จะใช้โมดูลที่เคยทำให้ดูนะครับ นั่นก็คือ per permutation combination นะครับ หรือ percom นั่นเองนะครับ percom เนี่ยก็จะเรียกหา percom ตัวตัวนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้เนี่ยเคยใช้แล้วในโจทย์ที่เป็น activity นะ ตอนที่จับคู่ทีมแข่ง .a นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองใช้ percom กันนะครับ วิธีใช้เนี่ยก็คือเราจะให้มันไปอยู่ในตัวแปรอะไรสักอย่างหนึ่ง สมมุติตั้งชื่อเป็น per permu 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 food แล้วกันนะครับ permu food เท่ากับ percom dot per นะครับ เราจะใช้ per แล้วก็เอามาใส่กับ f ซึ่งก็คืออาหารทั้งหมด และสิ่งที่เราจะทำการสับเปลี่ยนเนี่ยมีอยู่ สี่ นะครับ สี่นี่หมายถึงว่าเราจะสับเปลี่ยนทั้งหมดนี้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ let ไว้ ทีนี้เดี๋ยวลอง console log อ่านก่อนนะครับ ว่าเมื่อเรา permute food แล้วเนี่ย มันจะได้หน้าตาเป็นประมาณไหนนะครับ อ่า อันนี้ก็คือมันจะเป็น การเรียงเรียงสับเปลี่ยนทั้งหมดที่เป็นไปได้นะครับ ทีนี้อันนี้คือทุกกรณีเลยนะของ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย แต่ว่าสิ่งที่เป็นอาหารต้องห้ามก็คือมีเลข หนึ่ง สอง สาม นะครับ ดังนั้นเนี่ยอันที่เป็น หนึ่ง เป็น สอง เป็น สาม อันเนี้ยจะถือว่าไม่ไม่นำมาไม่นำมาใช้นะครับเนี่ยถ้าเราตัดทิ้งออกไป เราก็จะได้ที่เป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม กลุ่มนี้ออกมาแสดงผลนะครับ ซึ่งถ้าเรามองดูเนี่ยอ่ะมันจะเริ่มเหมือนกับตรงนี้แล้วอ่าดังนั้นเดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะให้ permute นะครับ permute food ที่เราทำการแบบ log ออกมาเนี่ยมาทำการ map นะครับ map เนี่ยมันเหมือนเป็นการที่เราจะทำอะไรบางอย่างลงไปในตัว array นั้นนะครับ ก็คือเป็นการทำเหมือนกับเป็นการ loop ทุกอันนั่นแหละ แต่ว่าจะมีการกระทำบางอย่างเข้าไป วิธีใช้มันเนี่ยก็คือมันจะมีพารามิเตอร์นะครับ ก็คือมันจะมีอยู่หลายตัวเหมือนกัน แต่ว่าตัวแรกเนี่ยมันก็คือ value ของมันนะครับ วิธีใช้ map เนี่ยก็คือมันจะมีพารามิเตอร์หลายตัวที่เราสามารถใช้ได้นะครับ ในกรณีนี้เราจะใช้ สอง ตัวก็คือตัว value กับตัว index นะครับ ผมจะให้ตัว value เนี่ยมันเป็น x คือเราสามารถที่จะดูพารามิเตอร์ได้นะครับ ถ้าเราเอาเมาส์มาชี้ที่คำว่า map เนี่ย ตรง callback function เนี่ยมันจะมีพารามิเตอร์ที่เขียนว่า value แล้วก็เป็น any นะครับ แล้วก็อันถัดไปเนี่ยเป็น index แล้วก็เป็น type เนี่ยเป็น number นะครับ any นี่คือเราจะใส่เป็น string หรือใส่เป็นเลขก็ได้ แต่ว่า index เนี่ยมันจะเป็น number เท่านั้นนะครับ อันนี้มันคือมันจะคือสิ่งที่เราจะ control มันได้นะครับมาดูวิธีใช้ก็คือเราจะทำเป็น arrow function นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะปิดเคลียร์ตรงนี้ออกไปก่อนนะ สมมุติว่าเรา console ตัว x เฉยๆเนี่ย อันนี้ในกรณีนี้ x เนี่ยคือ value นะครับ เราลองเล่นดู อ่ะ เดี๋ยวปิดตัวนี้ก่อนนะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วเราเล่นดูนะครับ เมื่อ x เนี่ยมันถูกนำมาเล่นนะครับ เหมือนเป็นการ loop เหมือนเป็นการ loop นี่แหละ เราก็จะเห็นว่าเออ มันจะเอาค่าทั้งหมดเนี้ยมาแสดงผลนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าถึงไปที่ค่าแรกของในแต่ละ array นะครับ ในค่าแรกเนี้ยมันก็คือการที่เราเนี่ยจะเข้าไปที่ x ศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะ ปึ๊บ เมื่อ x ศูนย์เนี่ยมันจะทำให้เรารับรู้แล้วว่าเอออันนี้มันเป็นค่าแรกของในตัว array นั้นๆ ทีนี้ถ้าเราบอกว่าห้ามเสิร์ฟก่อนเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะมันจะมี หนึ่ง สอง สาม นะครับ สมมุติง่ายๆว่าถ้าเราบอกว่า if x ศูนย์เนี่ยมันดันไปเท่ากับ หนึ่ง ก่อนนะครับอ่ะสมมุติว่าผมให้เป็น หนึ่ง ก่อนนะ เป็นค่าคงที่ง่ายๆก่อน ถ้า x ศูนย์เท่ากับ หนึ่ง ปุ๊บเนี่ยใน permute food นะครับ permute food ใน index นั้นๆ ก็คือตัว i เนี่ยจะเท่ากับอะไรสักอย่างหนึ่ง สมมุติเป็นเท่ากับ x นะครับ ตอนนี้เราถือว่าเราทำการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างลงไปใน permute food แล้ว เราก็ console log permute food ออกมาอ่านนะครับ ปึ๊บ อ่า ตอนนี้เราจะเห็นได้ว่า เออ เนี่ย ถ้าอันไหนที่มันนำหน้าด้วยเลขหนึ่งเนี่ย มันจะถูกเปลี่ยนเป็นกากบาทนะครับ อันนี้ผมถือว่าห้ามเสิร์ฟก่อน ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเขียนว่า สอง อ่ะ แล้วเราลองเล่นดูนะครับ อ่ะ นี่มันก็จะเจอแล้วว่า เออ เนี่ย มันจะเป็น หนึ่ง สอง สาม เนี่ย สอง นี่ก็คือตัดทิ้งนะครับ ดังนั้น อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการ loop อีกรอบหนึ่งของตัว p นะครับ อ่า เราก็จะทำการ for แล้วกัน เราจะทำการ for ของอาหารที่ห้ามเสิร์ฟก่อน สมมุติว่าผมให้เป็น y แล้วกันนะครับ y of p นะ ปึ๊บ อย่างนี้ วิธีที่เราจะเขียนก็คือเราก็จะโยกอันนี้เข้าไปข้างใน แล้วเราก็จะบอกว่า เออ ถ้าไอตัวเลขแรกเนี่ย มันไปเท่ากับ y นะครับ y ในกรณีนี้คือมันจะกลายเป็น loop ของ หนึ่ง สอง สาม แหละ permute food จะเป็นกากบาททั้งหมดนะครับ อ่า ทีนี้เมื่อเราทำการเล่นออกมาเนี่ย มันจะทำการกากบาทไว้แล้วว่าอันนี้ห้ามเสิร์ฟก่อน ดังนั้นสิ่งที่ยังเสิร์ฟได้เนี่ยก็คือจะเป็นเลขชุดนี้นะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่า เออ ไอ้พวกเนี้ยห้ามเสิร์ฟก่อน เราจะเอามาทำในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็คือการทำฟิลเตอร์ ผมก็จะให้ permute food เนี้ยมาฟิลเตอร์และเพื่อคัดกรองนะครับ วิธีใช้ฟิลเตอร์เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ map นี่แหละ แต่อันนี้มันจะเป็นการคัดกรองด้วยเงื่อนไขบางอย่าง สมมติผมจะให้ข้างในเป็นตัว v แล้วกันก็คือ value นะครับ แล้วเราก็เขียนเป็น arrow function อย่างนี้ไป แต่ให้เรา return ว่า value ที่เราจะเอาเนี่ย v เนี่ยจะต้องไม่เท่ากับอะไร ไม่เท่ากับกากบาทนะครับ ก็คือ x ทีนี้นะครับเราก็จะเอาตัวนี้ไปเก็บใส่ตัวแปรอะไรสักอย่างหนึ่ง สมมุติว่าชื่อว่า result แล้วกันนะครับ result เนี่ยมันจะเป็นการ filter permute food ตัวนี้ที่เรากากบาทเอาไว้ ถ้าอันไหนที่ value ไหนที่มันไม่เท่ากับ x เนี่ย เราจะเอาอันนั้นนะครับ ดังนั้นเมื่อเรา console log result ออกมาอ่าน สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราก็จะได้คำตอบนะครับ ตามนี้เลยเนี่ยนี่ก็คือตามนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา test ว่าเออถ้าอาหารที่ห้ามเสิร์ฟก่อนเนี่ยเป็น สาม กับ สอง บ้างล่ะนะครับ สาม กับ สอง บ้างปึ๊บปึ๊บตึ๊บอย่างนี้อ่ะเราก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าเออเว้ยคำตอบมันเริ่มตรงกันแล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวในอีก step หนึ่งเราก็จะทำให้ตัวนี้ result ตัวนี้นะครับ มาทำการ for each เพื่ออ่านค่านะครับ ก็จะเป็น console dot log นะครับ แล้วก็จะเป็น x X เนี่ยคือจะเป็นการอ่านค่า array x เราจะทำการ join นะครับ join ด้วยเครื่องหมายอ่า space เว้นเว้นเว้นว่างไว้นะครับอ่าเดี๋ยวตัวนี้ปิดไปก่อน ตึ๊บตึ๊บอย่างนี้อ่าอันนี้ก็คือคำตอบนะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มาเป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม อะไรประมาณนี้ อันนี้ค่อนข้างได้แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้อ่ะสมมุติเราทำกลับไปเป็น หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมนะครับ ตึ๊บตึ๊บอ่ามันก็จะได้คำตอบแบบนี้ออกมา ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำให้มันมีความ dynamic มากขึ้นนะครับ เราก็จะทำการเปิด prompt ขึ้นมานะครับ prompt ก็คือเป็นจะเอาไว้รับค่าละ prompt sync อ่าโอเค เราก็จะเริ่มกันที่ว่าเราจะรับค่านะครับ สมมุติว่าเราจะรับตัวแรกก็คือค่า n นะ n เนี่ยจะเท่ากับ prompt แล้วเราก็จะบอกว่าอาจจะมีจำนวนชนิดอาหารกี่จำนวนนะครับ number of food ประมาณนี้ แล้วก็ตัว f กับ p เนี่ย เราจะทำให้มันเป็น array เปล่าไว้ อืม ประมาณนี้นะครับ เป็น array เปล่า แล้วก็เดี๋ยวทีนี้ผมจะซ่อนตรงนี้ไปก่อนนะ อ่ะ แล้วก็ผมก็จะทำให้ตัว n หรือค่าที่รับมาเนี่ยทำการ generate ตัวเลขนะครับ ก็จะเป็น for i เนี่ยจะเท่ากับ หนึ่ง i เนี่ยจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ n นะครับ แล้วก็ i plus plus อันนี้ก็คือเราจะ gen ตัวเลขใส่เข้าไปใน f นะครับ f ก็คือ food เอ่ออาหารทั้งหมด push i เข้าไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะอ่านค่า f ให้ดูนะครับว่าถ้าเราทำการรับค่าออกมาแล้วเนี่ย มันจะ generate ตัวเลขอย่างที่เราคิดไหมนะครับ ก็จะเขียนไปว่า node ศูนย์ศูนย์สามเก้าอ่ะ สมมุติว่า number of food เราใส่ไปว่า สี่ ตอนนี้มันก็จะ generate หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เราแล้วนะครับ ซึ่งมันจะคล้ายกับตอนแรกที่เราเขียนว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ในนี้นะครับ แต่ตอนนี้คือเรา auto แล้ว ตอนนี้เดี๋ยวขอแก้คำนิดนึง อ่ะ โอเค จากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ food ตัวนี้เสร็จใช่ไหม เราก็มาเปิดตรงนี้ แล้วก็เลข สี่ เนี่ย มันก็คือค่า n ที่เรารับมานะครับ มันจะทำการ permute อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิด permute ด้วย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ลองเล่นดู ตึ๊บ สี่ อ่า เห็นไหมครับ มันจะคล้ายกับตอนแรกแล้ว อ่า โอเค ต่อไปนะครับ step ถัดไปเนี่ย อันนี้เราก็จะเริ่มทำการรับค่าของบรรทัดที่สองและก็คือตัว m นะครับ ว่าจะมีอาหารต้องห้ามกี่ชนิด เราก็จะเขียนว่า อ่า let let m จะเท่ากับ prompt แล้วเราก็จะใส่อาหารต้องห้ามไปนะครับ ว่ามีกี่ชนิด how many of prohibit food อ่ะ ประมาณนี้ อ่า ตัวนี้ก็จะรับค่าในบรรทัดที่ สอง มา แล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือจะมีเลขอะไรบ้างนะครับ which food แล้วกันก็เขียน w เข้าไป ก็เขียนว่าอ่ะ which which food are prohibit for first serve ก็คือ which foods are prohibit for first serve นะครับ ก็คืออาหารอะไรบ้างที่ห้ามเสิร์ฟเป็นลำดับแรกนะครับ อ่า ก็จะเขียนเป็นประมาณนี้ ก็จะเขียนตัวอย่างไว้ด้วยแล้วกันเผื่อ user มากรอกนะครับ ก็จะเป็นให้พิมพ์ประมาณว่า หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ อันนี้ก็คือจะบอกแล้วว่าห้ามเอาอะไรเสิร์ฟก่อนบ้าง จากนั้นนะครับผมก็จะทำการ loop ว่าเป็น for i of ban food นะครับ อาหารที่เราจะแบน อันนี้ก็คือจะแบน food อันไหนบ้างก็คือไม่เอานะครับ for i of w เราจะเอา ban food เนี่ยนะครับ ไปใส่ push ไปอยู่ใน p ให้ได้นะครับ อันนี้เราต้องนึกภาพว่าตอนนี้มันเป็น string อยู่ อันนี้มันจะคล้ายๆกับตอนที่ทำ character checker นะครับ ในตอนที่ สี่ ซึ่งเราก็จะเริ่มอ่านตัวเลข อันนี้ให้เรานึกภาพว่าเมื่อ user พิมพ์เนี่ย สมมติ หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ย เราจะหยิบค่าพวกนี้ไปใส่ใน array นะครับ เราก็จะเขียนว่าถ้าถ้า i เนี่ยมันดันไม่ ถ้า i เนี่ยไม่เท่ากับค่าที่เว้นวรรคนะครับ ให้ทำการ push เข้าไปก็คือให้ push ไปที่ p นะครับ แล้วให้เรา push i เข้าไปนะครับ แต่ในเคสนี้ผมจะเพื่อความให้มันแบบ อ่ะเพื่อความเนียนนะครับ เราก็จะ pass in เข้าไปด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อเรา test ดูเนี่ย เดี๋ยวเราจะลอง log ค่า p ออกมานะครับ อืม ว่าถ้าเราใส่ไปเนี่ย มันจะตัว p มันจะรู้ไหมนะว่ามีอาหารอะไรบ้างที่แบนอยู่ อืม อ่ะ number of food นะครับ สี่ how many of prohibit food สมมุติใส่ว่า สามปุ๊บ มีอาหารอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ อ่า ตอนนี้มันจะรู้แล้วว่า เออ หนึ่ง สอง สาม นะ ทีนี้ถ้าเราเขียนแบบ สี่ สาม แล้วเกิดสมมุติว่า user พิมพ์พลาดนะครับ พิมพ์ติดกัน ก็ยังคงเข้าไปอยู่ในนั้นอยู่ เพราะผมเขียน logic เอาไว้ว่า ถ้าเกิด string นั้นมันไม่ใช่ค่าว่างเนี่ย มันก็จะเอา push ใส่เข้าไปเลย แล้วก็แน่นอนเราใส่แต่ตัวเลขอยู่แล้ว มันก็เลยอัดอัดเข้าไปใน array ของตัว p ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการป้องกัน user error ไว้ให้นะก็คืออ่ะสมมติ สาม หนึ่ง สอง เผลอเว้นอันหนึ่ง มันก็ยังเป็น หนึ่ง สอง สาม อยู่นะครับ อ่ะ ก็ถือว่าตอนนี้มันรู้แล้ว แต่ทีนี้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจำกัดไว้ที่ สาม แต่ถ้าสมมุติว่า user พิมพ์เกินนะครับ ตอนนี้ตัวอันนี้มันก็จะยังเข้าไปอยู่ ซึ่งเราก็จะป้องกันปัญหานี้เอาไว้ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการป้องกันเนี่ยผมก็จะให้ตัว p เนี่ยมันทำการ splice splice ของค่า m ที่เรารับมา splice นี่คือการตัดออก สมมุติว่าเราใส่ว่า สามเนี่ยมันจะตัดหลังจากนั้นออกไป มันจะตัดมันจะนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จะตัดหลังจากนั้นทิ้งออกไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูนะ ปึ๊บ อ่ะ เราก็จะทำการเขียนว่า สี่ สาม แล้วก็ผมผมเขียนเกินนะครับ อ่า มันก็จะไม่สนใจแล้ว เพราะว่าเรา splice มันทิ้งออกไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ logic ตรงนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ มันได้ prohibit food แล้ว เราก็มาทำการเปิดพวกสิ่งที่เราคอมเมนต์เอาไว้นะครับ อืม ตัวนี้ ตึ๊บตึ๊บอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็อันนี้ อ่า โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวลอง test ดูนะครับ อ่ะ ตามตัวอย่างแรกเลย สี่ นะครับ มี สาม แล้วก็มี หนึ่ง สอง สาม นะครับ อ่า คำตอบก็อยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมซ่อนนี้ก่อน ซ่อน p นี้ไปก่อนนะ ตึ๊บตึ๊บ อ่ะ เอาใหม่ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่สองเลยบ้างก็ได้นะครับ ก็จะเขียนเป็น สี่ แล้วมีห้าม สอง แล้วก็มีอะไรบ้าง มี สาม กับ สอง อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นคำตอบว่า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ สาม ซึ่งอันนี้เนี่ยที่มันง่ายเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้คิดเรื่อง permutation ด้วยตัวเราเองไง มันก็คือถ้าเราจะทำให้มันยากเราก็ต้องเขียนฟังก์ชัน permutation ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราใช้ nodejs เราก็สามารถที่จะเอาโมดูลอะไรเงี้ยมาช่วยเราได้ ซึ่งโมดูลในคราวนี้ก็คือ percom นะครับ แล้วก็ตาม logic ที่ทำให้ดูก็คือเราอะ percom ทุกอย่างที่เป็นไปได้หมดออกไปแล้ว แล้วเราถึงจะมาตัดอาหารต้องห้ามทิ้งออกไปนะครับ ดังนั้นสิ่งที่มันจะทำการแสดงผลก็คือโชว์ว่าอันไหนเนี่ยที่สามารถเสิร์ฟก่อนได้บ้าง ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับว่าอ่ะเราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างเนาะ ก็อย่างแรกเลยนะครับ หลักๆเนี่ยก็คือการที่เรารู้ว่าอาหารทั้งหมดมีอะไรบ้าง แล้วก็อาหารอันไหนที่เป็นห้ามเสิร์ฟก่อน ซึ่ง P เป็น subset ของ F อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยตอนแรกเราก็จะทำการ generate ว่ามีอาหารทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในโจทย์เนี้ยดีหน่อยที่เขาแบบให้มันเป็นตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งในความเป็นจริงมันอาจจะเป็นชื่ออาหารก็ได้นะครับ อันนั้นมันก็จะยุ่งยากซับซ้อนเข้าไปอีกเนาะ ทีนี้เราก็มาทำการ permute ต่อว่าเออความเป็นไปได้ที่จะเรียงลำดับสับเปลี่ยนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับ เราก็จะใช้ percom per จากนั้นเนี่ยเมื่อได้ความเป็นได้ทั้งหมดปุ๊บ เราก็จะมารับค่าว่าอ่ะมันมี food กี่ชนิดที่จะห้ามไม่ให้เสิร์ฟก่อนนะ แล้วก็มีชนิดไหนบ้างตัวนี้ อันนี้ก็คือ W นะครับ ก็กำหนดค่าไปเลยนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่ามันจะมีอะไรบ้าง เราก็จะสั่งให้ array ที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ย คอยทำการสแกนหรือแบนมันนะครับ ก็คือคอยเช็คว่าอ่ะมี string ค่าอะไรบ้าง แล้วก็ไป push ใส่ไว้ใน p นะครับ จากนั้นเนี่ย ในกรณีที่ถ้าพิมพ์เกินค่า m เราจะตัดทิ้งออกไปนะครับ อันนี้ก็คือป้องกัน user error แล้วก็อันนี้นะครับเป็น array map นะครับ ก็คือ map เนี่ย ก็อย่างที่บอกก็คือมันจะเป็นการกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปในนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือก็จะทำให้เราเนี่ยดัดแปลงค่าพวกนั้นได้ ซึ่งเราก็จะมาดัดค่าที่มันตรงกับเงื่อนไขที่เราต้องการจะแบนนะครับ ก็คือเราต้องการที่จะแบนตัวเลขตัวแรกนะครับ x ศูนย์ ถ้าหากมันไปตรงหรือเท่ากับตัว y ก็คือค่าของ p ที่เราใส่ไว้นะครับ ที่เรา push เอาไว้ มันจะกากบาทนะครับ จะให้ตัว array นั้นเนี่ยเท่ากับ x นะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะทำการ result ผลออกมาว่า filter ออกมานะว่าเอออะไรบ้างที่มันไม่ใช่ x filter ก็คือ return ค่านั้นออกไปใส่ result เลยนะครับ ก็คือเหมือนเลือกคัดเลือก filter ออกมาหยิบออกมานะครับ แล้วก็สุดท้ายได้ result ออกมาปุ๊บ ก็เอา for each เนี่ยมาอ่าน โดยที่โจทย์เขาอยากให้มันเป็นตัวเลขที่มีเว้นวรรคช่องละอันนะครับ แล้วก็เอา array value ใน array ทั้งหมดนั้นนะมาทำการ join ด้วยสัญลักษณ์เว้นวรรคหนึ่งอันนะครับ ก็ประมาณนี้จบแล้ว โจทย์นี้ก็มันมีหลายขั้นตอนนะ ตอนแรกที่ผมลองทำดูเนี่ยก็ปวดหัวใช่เล่นนะครับ แต่ว่าพอดูดีๆก็เออเราใช้วิธีนี้ดีกว่านะครับ ก็ทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปลองใช้ แล้วก็ประยุกต์ใช้กับงานของตัวเองกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ